เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดให้มีการนำเสนอผลงานทางด้านของการพัฒนาท้องถิ่น และพิธีมอบรางวัลการประกวดผลงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ในงานมหกรรม หนึ่งร้อยสอง ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการนำเสนอผลงานทางด้านของการพัฒนาท้องถิ่น และพิธีมอบประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัล ในกิจกรรมการประกวดผลงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ประเภทโครงการด้านการพัฒนาท้องถิ่นดีเด่น ประเภทนิทรรศการด้านการพัฒนาท้องถิ่นดีเด่น ประเภทผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่น และประเภทโรงเรียนเครือข่ายที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ซึ่งประกอบด้วยประเภทเครือข่ายโรงเรียนกองทุนการศึกษา โรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม ประเภทเครือข่ายโรงเรียนยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก และประเภทเครือข่ายโรงเรียนร่วมผลิตนักศึกษาครู